สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มีวิธีการ แต่งเพลงแล้วก็ทำ ดนตรีแบบง่ายๆ โดยใช้ AI เข้ามาช่วย ก่อนอื่นเราก็แค่คิดคอนเซปต์ก่อน คอนเซปต์เพลงเราจะเป็นเพลงอะไร ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรม Chat GPT อันนี้ใช้ฟรีนะ บางฟังก์ชันใช้ได้ ลองดูนะ เข้าไปปั๊บ อันนี้ผมให้เขาสร้างภาพไว้เป็นภาพ เป็นคอนเซปต์เพลงของเองก็คือ ผู้ชาย นั่ง กินเหล้าจนเมาเล่นกีตาร์เล่นดนตรีด้วยความคิดถึง คนรักคิดถึงอดีตเก่าๆ อันนี้พอได้ภาพแล้ว ก็โหลดลงโทรศัพท์เลยปั๊บ เดี๋ยวจะเอาภาพไปใส่ใน music เรา สักสองภาพ ทีนี้ เราจะให้เขาเขียนเนื้อเพลงให้เรา เขียนเนื้อเพลง แล้วบอกว่า แต่งเพลงให้หน่อย แต่งเพลงให้หน่อย ปั๊บ เสร็จปุ๊บ ก็ส่งไป รอ AI ประมวลผล สักครู่ ใช้เวลานิดหนึ่ง แต่รับรอง ได้แน่นอน นี่ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ก็จะ เจเนเรตมาเรื่อยๆ จนจบเพลง จนจบเพลง นี้เราก็บอกเขาได้นะว่าเราจะเอาสไตล์โฟล์กอะไรหรือสไตล์ rock and roll อะไรได้หมดก็เขียนบอกเขา ทีนี้เราให้เขาแต่งใน รูปนี้ ตามสไตล์คนในรูปนี้เขาก็ดูในรูปนี้แล้วก็บรรยายออกมาเป็นทำนองเป็นเนื้อเพลง ค่อนข้างยาว ค่อนข้างยาว นี่ จบแล้ว ทีนี้เราได้เนื้อเพลงมาแล้วคราวนี้ ได้เนื้อเพลงมา บรรยายถึงชื่อเพลงเหล้าและความเหงา อันนี้เราไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้หมดเลยนะ อ่านเนื้อแล้วไม่ถูกใจ อยากเปลี่ยนตรงไหนเราก็ไปเปลี่ยนเอา ทีนี้ผมจะไม่เปลี่ยน จะเอาไปทางนี้เลย Copy ไปเลยปึ๊บ คัดลอกไป เสร็จปุ๊บ เราก็ไปเปิดอีกแอปหนึ่ง นี่จะเป็นแอปของ Music AI ของ Google นะ อันนี้ ทำเพลงฟรีได้ 3 ครั้ง ลองเล่นดูทำได้ 3 ครั้ง ทำฟรีได้ 3 ครั้งที่เหลือต้องซื้อนะ ทีนี้ผมจะใส่เนื้อเมื่อกี้ที่ก๊อปมาเมื่อกี้ลงไป ปั๊บ ส่วนที่ ไม่ใช่เราลบทิ้งไปเลย ส่วนที่ไม่ใช่เนื้อเพลง ปึ๊บ ปั๊บ อันนี้ถ้าเราบอกว่าให้เขาเนี่ยให้แชทไอ้ GTP เมื่อกี้แต่งเพลงเป็น ทำนองอะไรเนี่ย เราก็มาเลือกทำนองได้เลยนะ ว่าทำนองไหนปุ๊บมันจะลงพอดีเลย อันนี้ไม่ได้บอกเขา แต่ผมจะเอาเป็นโฟกแล้วกัน โฟกล็อก อันนี้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราสร้างแบบสุ่ม ลักษณะเพลง นี่ก็คือพวกล็อก พวกเสียงคนร้องอะไรเนี้ย ถ้าสร้างสุ่มก็จะเด้งขึ้นมาให้ ว่าสุ่มเป็นอะไร melodic house อะไรเงี้ย ต้องมาเล่นดูเนี่ยฮิปฮอปอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่เอา เราไม่เอา เราจะเพลงเศร้าๆ สไตล์ folk rock เพราะนั้นเราก็ต้องเข้ามาเลือกที่ track ปุ๊บ เราบอกเอาเสียงเป็นผู้ชาย male เอานุ่มๆหน่อยก็ เป็น smooth หน่อย smooth นุ่มๆ เสร็จปั๊บเราก็เป็น ดนตรีแบบ เป็น folk rock เป็น folk เราหา folk ก่อน folk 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 ตี folk นะ folk แล้วก็เป็นล็อกด้วย folk rock จอกกีตาร์ ช้าๆแนว folk แล้วผสมล็อก นี่ folk rock นี่เราได้ประมาณนี้แหละ เสร็จปุ๊บชื่อเพลงเราตั้งใหม่เลยก็ได้ ชื่ออะไรดี เมาเมา คิดถึงดีกว่า คิดถึง เธอคิดถึงคิดถึงธรรมดาแหละ ไม่รู้เขียนอะไรไปเปลี่ยนชื่ออะไรได้ใหม่หมดเลยอันนี้เราจะสร้างไปแบบนี้ ได้ เนื้อเพลงมา ได้จังหวะทำนอง ได้เสียงร้องผู้ชาย smooth หน่อยนึง เป็นเพลงแบบ folk rock นี่ง่ายๆ เราเลือกเอาเองได้ อันนี้เราสร้างง่ายๆ เราสร้างเลยปั๊บ เราใช้เวลาหนึ่งเครื่องก็จะตรวจสอบว่าเนื้อเพลงเนี่ยเราไปลอกมาเปล่า ถ้าเป็นเนื้อเพลงที่เราไปลอกเขามาเนี่ยมันก็จะ ไม่ให้ทำ เพราะว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองนะ ถ้าเพลงที่ไปลอกเนื้อเข้ามาลอกอะไรเข้ามา เครื่องมันจะบอกเลยว่า มันไปทำซ้ำกับคนอื่น นี่ต้องระวังด้วย แต่เราแต่งเองอะไรเองก็คือดนตรีมัน สุ่มอยู่แล้วไม่เป็นไร มัน generate ให้อยู่แล้ว ลองดูใช้เวลานิดนึงขั้นตอนนี้ ใช้เวลานิดเดียว มาแล้วคิดถึง ไม่ได้ทำให้2เวอร์ชันนะ2เวอร์ชันดนตรี2เวอร์ชันถ้าไม่พอใจหรืออยากได้ที่มัน เพราะกว่านี้หรือดีกว่านี้ ก็ต้อง generate ไปเรื่อยๆอ่ะ หรือไม่ก็ต้องไปเข้าอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งเราก็จะสามารถตัดต่อเสียง ได้ใหม่เลย แต่ว่าเราทำเล่นๆแบบนี้เราไม่ต้องไปซีเรียส แต่งเองฟังเองเพลินๆแก้เซ็งได้ ตามความรู้สึกอารมณ์ของเราก็เขียนลงไปก็ได้นะ หรือว่าจะให้ Chat GTP ช่วยแต่งขึ้นมาก่อนเราก็ค่อยไปเกาทำนองเกา เนื้อร้องเอาได้ ใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาไม่นาน เพื่อนๆที่เก่งเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็จะเข้าใจง่าย สบาย ก็คือไม่ยากอะไร นี่เสร็จแล้วหนึ่งเพลงนะ เสร็จแล้วหนึ่งเวอร์ชัน ระหว่างรออีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็เปิดฟังก่อนก็ได้นะว่ามันเพราะเปล่า ปึ๊บ
นั่งอยู่คนเดียว กับกีตาร์ ขวดเหล้าก็วางอยู่ใกล้หัวใจที่ซึมเศร้า เศร้า เสียงเพลงดังแผ่วเหมือนลมพัดเบา
นี่เสร็จแล้ว
แต่ไม่มีใครฟัง
แล้วจอก็จะบอกว่ารับหลักฐานนี่คือรับใบเซอร์นะ
มีเพียงเงาเคียงข้างกาย
เป็นลิขสิทธิ์ของเราแต่ว่ามันเสียตังค์นะ
เราคือเพื่อนที่ไม่ทิ้งไป
เราไม่อยากได้เราก็
แต่ความเหงาไม่เคยหายไปจากใจเป่าเมาออกแกนคลอเสียงกีตาร์ทุกตัวโน้ตคือน้ำตาที่ไหล
ก็ลองฟังได้นะ
ออกมา มือสั่นจับกีตาร์เล่นทำนองเศร้า
เข้าใจดีเราก็แต่งเองก็ได้นะ
เพลงเก่าๆกลายเป็นความเจ็บปวดที่
ทีนี้แต่งเองเนี่ย ก็จะมีเทคนิคนิดนึงว่า ตัวที่มันเขียนว่า word 1 chorus word 2 chorus อะไรเงี้ย ท่อน bridge ท่อนอะไรเงี้ย เราต้องรู้ว่ามันคือเป็นท่อนเสียงจังหวะไปในทิศทางไหน มันจะเป็นท่อนส่งท่อนขึ้นต้นท่อนอะไรนะ ท่อนฮุกเงี้ย แล้วก็มี outro ก็คือเสียงที่เราจะออกจากเพลงแล้ว อันนี้เขาทำมา ChatGPT มันก็เขียนมาให้แล้วแต่ถ้าเราจะทำเองเราต้องรู้ว่าท่อนพวกนี้มันก็ต้องทำไงก็ต้องลึกอีกนิดนึง แต่เล่นบ่อยๆก็จะรู้เลย เราจะรู้เลยจังหวะว่ามันจะขึ้นจะลงไปทางไหนท่อนส่งท่อนอะไร ท่อนฮุกอะไรเงี้ยเราจะรู้เราต้องเล่นบ่อยๆนิดนึงเราจะรู้เลยเพราะมันจะซ้ำๆกัน ให้ฟังอีกเพลงนึงที่มันเสร็จมาละ ปึ๊บ นี่พอเลยนะ
นั่งอยู่ตรงนี้กับกีตาร์ในมือ ขวดเหล้าก็วางอยู่ใกล้หัวใจที่ซึมเศร้า
พอเลยนะ
เสียงเพลงดังแผ่ว
โหลดเพลงนี้มาเราจะโหลดเพลงนี้มาเพราะเราชอบโหลดมาปึ๊บ เราโหลดเป็น MP3 ก็ได้นะปึ๊บ นี่โหลดเป็น MP3 เลยปั๊บ นี่ ทีนี้มันก็มีอีกนะ ถ้าเราอยากจะเอาแค่ดนตรีแล้วจะมาร้องใส่ตอนหลังก็ได้นะ เราเข้ามารับ track ตรงนี้ รับ track ปึ๊บให้มันแยก เราจะเอาเฉพาะเสียงดนตรี เดี๋ยวเราจะไปร้องเองไปฝึกร้องเอง นี่มันมาแล้ว ปึ๊บ มันก็แยกเสียงดนตรีกับเสียงร้องมาให้ เสียง vocal เนี่ยก็เป็นเสียงคนร้อง instrument คือเสียงดนตรี นี่เราเปิดฟังดิ เราก็หัดเล่นกีตาร์ได้นะ เอาเมโลดี้ไปเล่นได้นะก็ฝึกร้องไปด้วย เสียงเงียบแล้ว เดี๋ยวร้องเองได้เลย นี่เราเอาแล้วเราชอบเราโหลดมาเราค่อยไปร้องเองตอนหลัง ทีนี้เราเสร็จแล้วเราโหลดมาหมดแล้ว มันก็จะไปอยู่ในที่เราโหลดไว้ดาวน์โหลดเรากลับไป ดูดาวน์โหลดของเราฟึบ ไฟล์เราเนี่ยไฟล์ส่วนตัวเนี่ยดาวน์โหลดเมื่อกี้เนี่ยสักครู่นี่ ทีนี้เราจะดูว่าเพลงนี้มันอยู่ที่ดาวน์โหลด ปึ๊บ เป็นเสียงเพลง เป็นไฟล์เสียง นี่ผมก็ทำไว้เยอะอยู่นะ ดูนะไฟล์เสียงปึ๊บนี่ไฟล์เสียงปึ๊บนี่ ก็ชื่อเพลงคิดถึงเมื่อกี้เองเนี่ย17 กรกฎาคมเมื่อกี้ เราเปิดฟังดูก่อน
เสียงกีตาร์
เรานี้เรามีชื่อเพลงนี้ไว้ทีนี้เราจะทำเป็นมิวสิกวิดีโอของเราแล้ว นี่ผมทำง่ายๆเมื่อกี้โหลดไว้ให้มันเข้ากับเพลงสองอันเมื่อกี้ ก็มีโปรแกรมฟรีอีกอันนะ YouCut นะใช้ได้นะ เข้าไปปั๊บ YouCut ใช้ได้นะเข้าไปปั๊บเราบวกเลยฟึบ โปรเจกต์ใหม่ของเราฟึบ เรามีรูปมากมายที่เราได้โหลดไว้นะ นี่ เมื่อกี้โหลดไว้ สองอันนี้ เราก็เลือกฟึบ ฟึบ เลือกไปปั๊บ ทีนี้เราก็แอดเพลงเข้ามา เอาเพลงเข้ามาเพลงที่เราจะใส่ในวิดีโอของเรา เป็นเพลงคิดถึงนะเมื่อกี้นะ คิดถึงคิดถึงนี่คิดถึงเจอแล้วปึ๊บ ทำนองโอเคเราใส่ไปปั๊บ เล่นดู ปึ๊บทีนี้ เพลงมันยาว3 นาทีกว่าแต่ว่ารูปภาพเรามันมีแค่ 0.08 เราบวกไปเรื่อยเลยให้มันครบไปเลยเพราะเรา ไม่ต้องการอะไรอยู่แล้ว เราบวกไปเรื่อย บวกไปเรื่อย ไปเรื่อย เราไม่สนใจแล้วละ ทีนี้ว่าเพื่อนๆรู้เรื่องอะไรที่เพิ่มขึ้นก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ได้มา1 นาทีกว่าละ บวกไป บวกรูปลอยมั่งก็ได้ นี่ บวกไปใส่รูปเราไปด้วย แล้วไม่ดีแล้วตัดออก นี่เพลงมัน 3.08 แล้วก็ให้มันได้ ไล่ไป หรือมีวิธีที่ทำง่ายกว่านี้ก็มีนะ ไปทำในคอมพิวเตอร์เลย นี่ก็ทำแบบไม่มีอะไร ทำเล่นๆนี่เกินละ เลื่อนไปดูเกินละ เกินละ เกินแล้วเราตัดออกเลย ตัดออกไป ลบไป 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 ได้ละ นี่ก็ง่ายๆ
ลงมา กีตาร์ยังเล่นไปแม้ใจไม่อยู่ แต่เสียงเพลงนี้จะยังอยู่ในใจ ตลอดไป
นี่เราโอเคละ
ชื่อ ก็ไป
โอเคละ ว่าเราตัดเสียงเมื่อกี้ออกก็ได้นะ ไม่เป็นไร จบ เราก็จะใส่อะไรก็ได้ตกแต่งอะไรก็ได้นะ แต่นี่ผมมา แนะนำวิธีทำเพลงง่ายๆเฉยๆบันทึกเลย เท่าที่มันมีแหละปึ๊บ อันนี้โปรแกรมฟรีมันก็จะมีโฆษณานะ อย่างฟรีจะมีโฆษณานิดเดียว แล้วรอมัน หน่อย ถ้าจะได้ option เพิ่มเติมเสริมอะไรก็มีนะ ในตัวนี้ แต่ว่าก็ต้องเสียตังค์ เราทำเล่นเราก็ไม่ต้องซีเรียส นี่เราได้เพลงมาแล้ว มาแล้ว เราเข้าไปดู ในโปรเจกต์เรา ในไฟล์ของเราเอง ว่ามันเรียบร้อยแล้ว ก็ดู เรามีโปรเจกต์อะไรของเราอยู่ นี่ของเราโปรเจกต์เมื่อกี้ เปิดฟัง นี่ไฟล์ก็ถูก เก็บในโปรแกรมนี้ นี่เราโอเคละ ที่เราจะเอาไฟล์ไปใช้ละ เอาไฟล์ไปใช้เข้าไปดูก็เข้าไปดูในไฟล์ว่ามันอยู่ ที่ไหน ปึ๊บ เข้าไปดูในไฟล์แล้วนี่เมื่อสักครู่นี้นี่ ยูคัต ทีนี้ เราก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ย ไปเล่นไปแชร์อะไรที่ไหนก็ได้นะเป็นไฟล์ปกติเราเนี่ย เป็นไฟล์วิดีโอเราเนี่ย เราทำไว้เล่นๆไว้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราแชร์ไปเลย เราแชร์ไปเลย แชร์ไปเลย แชร์ไปในไลน์เลย หรือเราจะไปใส่ใน YouTube ได้หมดนะ เดี๋ยวเราว่าเราจะแชร์ไปในไลน์ปุ๊บ แชร์ไปเลยปุ๊บ นี่ก็อยู่ในไลน์ แล้วแชร์ให้ใครก็แล้วแต่เรา ก็วิธีการก็ประมาณนี้ง่ายๆเองส่วนมากเราไปลงใน YouTube ก็ได้นะ ลงเล่นๆเป็น Official เราเลยก็ยังได้นะเพราะเราแต่งเองทั้งเกือบทั้งหมดเลย เปิดฟังดู ก็ได้นะ เปิดด้วยเครื่องเล่นวิดีโอก็ได้นะ
นั่งอยู่ตรงนี้กับกีตาร์ในมือ ขวดเหล้าก็วางอยู่ใกล้หัวใจที่ซึมเศร้า เสียงเพลงดังแผ่วเหมือนลมพัดเบา แต่ไม่มีใครฟังมีเพียงเงาเคียงข้างกาย
พออยู่นะ
เหล้าคือเพื่อนที่ไม่ทิ้งไปแต่ความเหงาไม่เคยหายไปจากใจ
ทำได้แน่นอน ง่ายที่สุด
ต้องเมาออกแกนคลอเสียงกีตาร์
ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะ เล่นๆแต่งเพลงเล่นๆอะไรเล่นได้หมด
ทุกตัวโน้ตคือน้ำตาที่ไหล
ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ
ลงมา
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จวบ